สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ นะครับเนาะอยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับมื้อนี้กะพบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้กับผม <laughs> นะครับครูวัดสอนดีดพิณนะครับมื้อนี้มีเทคนิคครับสำหรับตอนเช้าแล้วนะครับ เฮาจะฝึกแบบใดนะครับให้นิ้วมันคล่องนะครับหลายๆคลิปนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับก็มีแบบนี้ นะครับดีดไล่นิ้วแบบนี้ แล้วก็ดีดขึ้น นะครับสิใส่วิธีการไล่ซีนิ้วคือเก่าครับนะครับฝึกทุกๆเช้าดีนักแลนะครับ <laughs> แต่นะครับพอเฮากดตัวฟานะครับฟาชาร์ป ฟาชาร์ปซอลลา สาย3แล้วนะครับบัดนี้สาย2เฮาสิบ่กดช่องแรกครับสาย2เฮาสิมากดช่องที่2นะครับ นะเป็นทีโด เรมีนะครับ สาย1ครับนะครับสาย1เฮาสิกดซอลลาทีโด นะครับเฮากะสิถัดมาเรื่อยๆนะครับนี่สิก็สิเป็นฟา ฟาชาร์ป ซอลลานะครับสาย3บัดนี้พอสาย2นะครับก็สิเป็นตัวทีก่อนที โดเรมี นะครับพอสาย1นะครับก็สิเป็น ซอล ลาทีโดนะครับซอลลาทีโดนะครับพอได้แล้วนะครับเฮาลอง เล่นต่อเนื่องเบิ่งนะครับ นะครับพอเริ่มคล่องแน่เฮาก็เพิ่มความเร็วออก นะครับหรือว่านะครับเฮาสิเริ่มสายหนึ่งก่อนก็ได้นะครับสายหนึ่งก่อนก็ได้ก็เป็น นะแบบนี้ก็ได้ นะครับสำหรับผู้ที่เป็นแล้วนะครับนิ้วบ่ทันคล่องนะครับ มันเกิดจากหยังนะครับเนาะเกิดจากว่าเฮาบ่เคยฝึกวิธีนี้นะครับเฮาบ่เคยฝึกแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับลองฝึกเบิ่งครับฝึกทุกๆมือนะครับนิ้วมันสิยืดได้คือนิ้วผมนี่แหละตะกี้ผมกับบ่เชื่อครูบาอาจารย์คือกันเพิ่นสอนมาว่า นะครับให้เจ้าฝึกจังซี่เด้อซุมื้อซุมื้อว่าซั่นอันนี้ประกอบกับ หลักการของดนตรีสากลนะครับเขาเจ้าสอนไว้นำครับก็เลยเอานำมาประยุกต์ใส่กับดนตรีพื้นบ้านนะครับให้มัน เป็นประโยชน์นะครับ กับผู้ที่ใฝ่หาความรู้แบบนี้ครับ หรือว่าเฮาสิเอานิ้วก้อยก่อนก็ได้ได้หลายแบบนะครับเฮาก็คิดเอา นิ้วก้อยก่อนโดทีลาซอนนะครับบัดนี้สาย2ก็เป็นมี มีเลโดทีสาย3ก็เป็นลาลาซอน ซอนแฟตก็ได้นะครับหรือว่าฟาชาร์ปแล้วก็ฟา แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เฮาคิดหาวิธีเบิ่ง บ่จำเป็นจะต้องฝึกหม่องนี้นะครับเฮาสามารถเลื่อนมาฝึกหม่องนี้ก็ได้ นะครับเพื่อที่ว่าสิให้นิ้วเฮา เคลื่อนไหวได้อิสระนะครับฝากไว้ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ใดมักนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ผมนำเด้อนะครับเนาะผู้ใดสนใจสิเรียนออนไลน์นะครับมีคอร์สออนไลน์ตลอดชีพนะครับเนาะสนใจติดต่อมาได้นะครับ 1,500 บาทเรียนได้ตลอดชีพนะครับถ้ามันเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนโทรศัพท์มันหายก็ทักมาขอใหม่ได้นะครับเป็นคอร์สเรียนเฉพาะกลุ่มตอนนี้มีนักเรียนมากกว่า381คนแล้วนะครับเนาะที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาเขามาเรียนคอร์สออนไลน์อยู่นี่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับผู้ใดสิติดต่อสอบถามกับ087ครับ932 2717 087 932 2717นะครับพบพ้อกันมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ